หกสิบสี่ ใครแคปหน้าจอแล้ว กด สี่มาให้หนึ่ง ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาให้หนึ่งนะคะ หนึ่งให้นะหนึ่งชอบตัวนี้แต่ยังไม่ฟัน หนึ่งยังไม่ฟันนะแต่หนึ่งชอบตัวเนี้ย ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาให้หนึ่งค่ะ เดี๋ยวหยกเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะปีเสียเดี่ยวเดี๋ยวต่อให้ค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาให้หนึ่งค่ะ ใส่คู่กันได้ค่ะคุณอนัญญาสวัสดีค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาให้หนึ่งค่ะ ปีเสียหยกได้ทูบค่ะลูกค้ามหาเศรษฐีมหาเศรษฐีหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้ทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองและนำมาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีเส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพใครรับมหาเศรษฐี ซี เอฟ มหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีปีเสียหยกนะคะหยกเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือหยกเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมาใครรับหยก ซี เอฟ หยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะปีเสียเดี่ยวนะคะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการการงานการเรียนและคนที่อยากหมดหนี้หมดสินใครรับปีเสียเดี่ยว ซี เอฟ ปีเสียเดี่ยวสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ทุกออเดอร์ที่ ซี เอฟ สินค้ามานะคะหนึ่งแจกไอ้ไข่ให้ทุกออเดอร์ที่โอนภายในไลฟ์สดใครโอนภายในไลฟ์สดหนึ่งแจกไอ้ไข่ให้ทุกคนค่ะ ใครโอนภายในไลฟ์สดหนึ่งแจกไอ้ไข่ให้ทุกคนค่ะ แหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าแหวนปีเสียปากอ้ากว้างคาบเหรียญแบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ งวดหน้าชอบตัวเนี้ยจริงๆชอบมาก ชอบมาก ชอบเลยอะ ตัวนี้ ใคร ซี เอฟ แล้วจิ้มลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดหรือทักแชทเพจใคร ซี เอฟ แล้วจิ้มลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดหรือทักแชทเพจนะคะ ขออนุญาตถอดต่างหู